สำหรับใครที่ปวดเมื่อยบ่อยมากๆ หรือเป็นนักกีฬาหรือเป็นนักวิ่งนะครับ แล้วก็มีปัญหาในการปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือเป็นแบบผมที่แม่ชอบมาให้นวดบ่อยๆนะครับ ในคลิปนี้เรามีตัวช่วยนั่นก็คือนี่เลยครับ Philips Massage Gun นะครับ เครื่องนวดแบบพกพาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ไว้สาระในช่วงสาระรีวิว และก็นี่เป็น item ที่ผมก็แนะนำนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่องดูกันครับ นี่เลยครับ Philips Massage Gun นะครับ เป็นแบบ sport massage นะครับ ถ้าเรียกรุ่นง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น Philips Massage Gun รุ่น PPM เจ็ดสามสองสาม รุ่นนี้เลยนะครับ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยทำงานด้วย One Button Control คือสามารถสั่งงานด้วยปุ่มเดียวเลย แบบไม่ยุ่งยากเลยนะครับ คือก็ใครก็จะสามารถใช้ได้อะกล่องก็จะเป็นขนาดประมาณนี้นะครับ เปิดกล่องมาเนี่ยเราก็จะพบกับตัวปืนนะครับปืนนวดประมาณขนาดนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยไม่ได้หนักมากเลยนะครับ จะมีน้ำหนักเพียง เจ็ดร้อย กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งเมื่อเทียบกับฝ่ามือแล้วนะครับ เครื่องก็จะประมาณเนี่ยครับก็ถือว่าไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ใช้งานพอดีมือ โดยจะมีความยาวอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ เป็นความยาวที่พอดีพอเหมาะมาก ในกล่องนี้เขาจะมีหัวนวด multifunction ถึง หก แบบเลย แบบแรกก็จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ basic ที่แบบว่าใครไม่รู้จะนวดแบบไหนก็เลือกนวดแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหัวนวด หก ขาประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะดีนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ว่าจุดของฉันมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตัวนี้มันอาจจะกระจายไปในจุดต่างๆนะครับ ส่วนหัวนี้จะเห็นได้เลยว่าก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ รวมแล้วประมาณ แปด ปุ่ม ซึ่งบริเวณปุ่มเนี่ยก็จะมีตัวเม็ด dot เล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะกระจายไปตามจุดต่างๆได้นะครับสำหรับคนที่แบบมีการปวดเมื่อยในพื้นที่เป็นวงกว้าง ใช้ตัวนี้ก็จะช่วยได้เลยนะครับ ไม่ต้องขยับมาก มาถึงหัวนวดตัวนี้ก็จะมีความโค้งเว้าที่ก็จะรับกับสรีระเช่นต้นขาหรือแขน แล้วก็มีเม็ด dot ตรงบริเวณนี้กระจายการนวดไปด้วย ต่อมาเป็นหัวนวดทรงแบบป้านๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวนวดที่กดไปตามจุดต่างๆ ก็คล้ายๆกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีความเป็นฟองน้ำนะครับมากกว่า แต่ตัวนี้จะออกเป็นแนวแบบแข็งหน่อย ฉะนั้นเนี่ยก็จะได้สะใจกับคนที่แบบต้องการนวดที่เน้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาหัวสุดท้ายซึ่งน่าจะเป็นหัวที่ถูกใจกับหลายๆคนที่ชอบนวดเท้าเลยนะครับ เพราะตัวนี้ก็จะเป็นการนวดที่แบบกดจุดไปโดยเฉพาะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยอันนี้น่าจะใช้กับฝ่าเท้านะครับ ใครที่ชอบแบบนวดฝ่าเท้าเนี่ยใช้เนี่ยจี้ไปตามฝ่าเท้าต่างๆในจุดต่างๆเนี่ยก็จะนวดได้ดีเลย ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับก็จะรองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ให้สาย ยู เอส บี Type C มาหนึ่งเส้นนะครับ แต่จะไม่ได้มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ให้มาเฉพาะสายอย่างเดียว ซึ่งเราก็สามารถชาร์จผ่านตัวอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ หรือใครจะพกไปต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถชาร์จผ่าน power bank ได้เช่นกันครับ เซตที่ให้มาของกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ผมแนะนำตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบรุ่นพัฒนามีมอเตอร์พลังแรงสูงถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที และสามารถส่งแรงกระแทกลึกถึงกล้ามเนื้อมัดลึกลงไปถึง แปด มิลลิเมตร ซึ่งเขาบอกเลยว่าใครที่เล่นกีฬานะครับ ตัวนี้เนี่ยหลังจากการใช้นวดไปประมาณหลายนาทีเนี่ยก็ลดความเมื่อยล้าจากการเล่นกีฬาได้อย่างชัดเจนเลย ใช้สะดวกพกพาง่ายตัวไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับ และสามารถใช้ได้ยาวนานสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือประมาณ สอง ชั่วโมงนี่แหละ แต่ก็ขึ้นอยู่กับโหมดของการใช้งานด้วยนะครับ และที่บอกไปนะครับ มันมีความยาวอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งเป็นความยาวที่พอดีพอเหมาะให้เราไม่ต้องไปง้อใครด้วย ไม่ง้อใครยังไง เพราะว่าเราสามารถนวดตัวเองได้ด้วยความยาวที่มันมีอยู่ สิบสี่ เซนติเมตรเนี่ยนะครับ เราสามารถเอื้อมไปนวดตัวเองได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีความยาวตรงนี้นะครับ เราจับประมาณนี้ก็สามารถที่จะนวดตัวเองได้เลย ไปถึงกลางหลังเลยนะครับ นี่สามารถนวดตัวเองได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีของการที่ตัวมันเนี่ยยาวถึง สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนวดตัวเองได้ไม่ต้องไปง้อใครเลย การใช้งานง่ายๆ เราก็แค่เอาหัวนวดต่างๆที่เราต้องการนะครับ มาใส่นะครับ ก็ใส่ไปบริเวณตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ กดไปแต่จะเพิ่มความแน่นในการอาจจะหมุนๆหน่อยก็ได้นะครับ ดันดันเข้าไปนะครับ ก็แน่นแล้วนะครับ เหมือนกันทุกๆหัวครับ แต่ละหัวเนี่ยก็ใช้ทำการดันเข้าไปเหมือนกัน และอย่างที่บอกไป ใครๆก็ใช้ได้ แม้กระทั่งผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ของเราที่อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะสามารถสั่งงานด้วย One Button Control หรือสั่งงานที่ปุ่มเดียว โดยจะมีระดับในการปรับนะครับถึง เจ็ด ระดับ โดยแยกเป็นความเร็วต่อเนื่อง ห้า ระดับ แล้วก็เป็นการปรับแรนดอมอีก สอง ระดับนะครับ การใช้งานง่ายๆ เราก็แค่กดตรงปุ่มนี้นะครับ กดค้างเอาไว้ สักพักเครื่องก็จะทำการสั่นแล้วนะครับ เนี่ยสั่นในระดับที่หนึ่งแล้ว ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่ แล้วก็ระดับห้า พอระดับห้าเนี่ยวงตรงนี้ก็จะเต็มนะครับ แล้วถ้าเรากดอีกทีนึงนะครับ จบจากระดับห้าเนี่ยก็จะไปเป็นเห็นไหมครับ ไฟเนี่ยก็จะแรนดอมไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นแรนดอมการสั่นแรงสั่นเบาใน step หนึ่งนะครับ ถ้าเรากดอีกทีนึงไป นะครับ ไฟก็จะเริ่มกระพริบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแรนดอมที่แรงขึ้นนะครับ ก็สลับกันไป กดอีกทีมันจะวนกลับมาในระดับที่หนึ่ง ถ้าเราอยากจะหยุดก็กดค้าง เครื่องก็จะหยุดแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับก็จะมีอยู่ ห้า ระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อีก สอง ระดับที่เป็นแบบการแรนดอมความแรงนะครับ และการใช้งานไม่ว่าจะเป็นหัวในแบบไหนเนี่ยนะครับ เราก็แค่เปิดเครื่องและก็วางลงไปในจุดที่เราต้องการนวด โดยที่ไม่ต้องกดไม่ต้องเน้นอะไรนะครับ วางไปเฉยๆเลย โดยทำที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็พักนะครับ ถ้ายังไม่รู้สึกไม่ดีขึ้นก็อาจจะซ้ำเพิ่มอีกก็ได้ แต่ก็ให้อยู่ในช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็พักนะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความยืดหยุ่นกับผู้ใช้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเลเวลในการที่จะรับการสั่นเนี่ยต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ One Button Control หรือการควบคุมด้วยปุ่มเดียวเนี่ยง่ายมากๆเลย ใครใช้ก็ได้นะครับ ซื้อไปคุณพ่อคุณแม่ใช้เนี่ยก็คือใช้ง่าย ไม่ต้องมีปุ่มฟังก์ชันอะไรให้ดูยากการใช้งานยากเย็นนะครับ ก็ ปุ่มเดียว control จบเลย ทีนี้มาดูถึงข้อควรระวังในการใช้ Philips Massage Gun ตัวนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะใส่หัวแบบไหนเข้าไปนะครับ ข้อควรระวังก็คือให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นกระดูก หัวเข่า ข้อต่อ ตาตุ่ม กระดูกรองนั่ง และก็บริเวณเอว และไม่ว่าเราจะใส่หัวนวดอะไรไปนะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงบริเวณเส้นเลือดใหญ่ หลังเข่า แล้วก็โคนขาหนีบด้วย และยังต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่เรานวดไปแล้วเนี่ย แล้วเรารู้สึกเจ็บนะครับ เพราะในจุดนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอาการอักเสบอยู่แล้ว ถ้าเราไปนวดซ้ำเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบเพิ่มมากยิ่งขึ้น เวลาการใช้งานนะครับ ก็อยากให้เปิดลองใช้ระดับที่หนึ่งก่อน เพื่อทดสอบว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยรับได้ไหม เมื่อเราทดลองกับระดับที่หนึ่งแล้วกล้ามเนื้อของเราแล้วโอเคแล้วนะครับ ก็จะสามารถปรับขึ้นไปในระดับที่เราต้องการก็ได้นะครับ เป็นเครื่องนวดที่เหมาะกับนักกีฬา นักวิ่ง หรือแม้กระทั่งคนที่แบบรู้สึกปวดเมื่อยอยู่เป็นประจำ และก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับกับการทดลองการใช้เนี่ยผมก็จะมาตอบให้ทุกๆคำถามทุกๆคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ หรือใครซื้อมาใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆคนนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าช่วงสาระรีวิวจะนำอะไรมารีวิวอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ หรือถ้าอยากให้ไปสาระรีวิวอะไรก็บอกกันได้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ